เป็นการปฏิบัติร่วมกันของพวกเรานะครับทีมงานนบยสสามสิบห้าโดยท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สามนะครับก็เรียนอย่างท่านรองผู้การภาคห้านะครับท่านพลตรีสุชาติท่านผบ.แดนถามทะลักเข้ามาชายแดนภาคเหนือหลังจากที่ทหารตำรวจปกครองช่วยกันจับ ช่วง สองสาม สัปดาห์เนี่ยหายไป นะครับน้อยลงไปขึ้นผมตามดูไปขึ้นทางฝั่ง อีสานน้ำโขงนะครับแล้วก็ไปถูกจับทั้งทั้งฝั่งอีสานน้ำโขงแล้วก็ตอนกลางของประเทศแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้เราร่วมกันการทำงานมีอยู่สองรายนะครับ รายแรกเป็นผลการปฏิบัติของโรงพัก เชียงแสนเชียงรายนะครับตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน สี่ล้านแปดแสนเม็ดนะครับแล้วก็ผลงานของโรงพักเชียงคำนะครับพะเยาตรวจยึดเหมือนกันได้เฮโรอีน จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแท่งนะฮะ หกสิบหกกิโลนะฮะถือว่าเป็นเฮโรอีนเราก็ ไม่ได้จับมานานแล้วถือว่าหกสิบหกกิโลเนี่ยจำนวนมากนะครับ ชายแดนพม่ากิโลละห้าแสน นะครับพอหลุด หลุดนอกประเทศ คูณสิบเท่ายี่สิบเท่านะครับพะเยาคือปอลี นะครับคือกลุ่มปอลี นะครับร่วมกับ กลุ่มปอลีเนี่ยเขาทั้ง ทั้งส่ง ไปประเทศเมียนพม่าลาวแล้วก็เป็นกลุ่มนี้เป็นทั้งคนขนด้วยนะครับ แต่ว่าเคสแรกเนี่ย คนขนเนี่ยเป็นกลุ่มคนไทยในเชียงแสนนะครับอยู่ในระหว่างขยายผลครับส่วนเฮโรอีนเนี่ยนะครับส่งออกประเทศเพื่อนบ้านนะครับมีไต้หวัน นะครับมีอินโด มีออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับหลักๆเฮโรอีนนะครับถึงออสเตรเลียก็คูณคูณไปยี่สิบเท่าเลยจากห้ากิโลละห้าแสนคูณไปยี่สิบ ยี่สิบนะครับ เราได้มาหกสิบหกกิโลก็ เฉพาะในไทยก็ สามสิบกว่าล้านบาท ไต้หวันใกล้ๆมาเลยอินโดก็คูณสิบถ้าเกิดเป็นออสเตรเลียคูณยี่สิบนะครับพวกเราก็จะทำงานต่อไปเรียน ท่าน
ตามแนวชายแดนก็ถือว่า มีกลุ่มที่เป็นการลักลอบเห็นถึงแม้ว่ากองกำลัง ชายแดนเนี่ยจะกั้นตามแนวชายแดนนะครับในส่วนของพื้นที่ถ้าหลุดออกมาแล้วเนี่ยก็ตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้นำเรียนนะครับ ทั้ง ในประเทศแล้วก็ออกไปสู่ต่างประเทศครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลในข้อตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ยาบ้านะครับที่รู้กันก็เข้ามาจากชายแดนภาคเหนือนะครับเด็กเก้าเก้าเก้าเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากชายแดนภาคเหนือหมดนะครับทั้งฝั่งที่ติดติดภูเขานะครับคือแถวแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ติดแถวน้ำโขงนะครับก็ทางอำเภอเชียงแสนนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นเก้าเก้าส่วนใหญ่เนี่ยเอามาจากภาคเหนือทั้งหมดนะครับ ถ้าถ้าวายวันเนี่ยจะมาจากอีสานนะครับอันนี้ก็เป็นเห็ดห่อลักษณะที่บรรจุมานะครับถ้าเราดูดีๆถ้าถ้าเป็นกระสอบผ้าป่านแบบแบบนี้นะครับแบบแบบนี้เนี่ยที่ว่าเราเชื่อว่าเอามาข้ามริมน้ำโขงเหตุผลเพราะว่าส่วนอื่นถ้าเอามาทางดอยจะเป็นลักษณะของการเปิดการเป้หลังมาการแพ็คจะค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะอันนี้ก็คิดว่าเชื่อว่าเอามาจาก ลำลำลำน้ำโขงประกอบกับทางการข่าวเมื่อกี้ก็ตรวจยึดได้ตรงนั้นพอดีนะครับ ส่วนเฮโรอีนต้องบอกว่าตลาดในบ้านเราเนี่ยมีไหมมีแต่ว่าน้อยไม่น้อยนะครับก็มีไหมส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับราคาขายปลีกก็อยู่ประมาณจีละประมาณพันหนึ่งกรัมนะครับแต่ว่าอย่างที่ทางผู้บัญชาการว่านะครับตรงนี้ก็ทางต่างประเทศเนี่ยก็ถ้าเป็นกิโลก็ห้าแสนบาทในไทยนะครับการการให้สีครับที่ทางทางผู้บัญชาการได้ทดสอบนะครับ
ท่านท่านโนชาสามารถอธิบายได้ไหม ค่ะ
ครับทดสอบนะครับก็น้ำยานี้ก็จะทดสอบได้สารสามสารนะครับก็คือสารเมทแอมเฟตามีนเนี่ยซึ่งเราจะพบที่ยาบ้าแล้วก็ไอซ์นะครับสามารถทดสอบเฮโรอีนได้นะครับซึ่งการออกสีถ้าเป็นเมทแอมเฟตามีนเนี่ยเดิมทีจะเป็นสีน้ำตาลนะครับพอผ่านไปสักจะเข้มจนเป็นสีดำนะครับก็ถ้าเป็นยาบ้าเราจะเจอสารนี้เหมือนท่านที่ทางท่านผู้จัดการแล้วก็ทางทางขวามือได้ได้ทดสอบนะครับออกออกสีน้ำตาลเข้มนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถทดสอบ
สถานีตำรวจภูธรเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่มีรางวัลค่ะ